ขอมั่งเถอะถือนานแล้ว เหลืองไหม เหลือง
ใหญ่ใหญ่ เอ๊ะ
ล้วงปากเลยครับล้วงปากเลย
นี่
จับปากล่างมันนะ
อยู่แค่ปากล่างนะเอาผ้าผ้า
จับปากล่างใส่ผ้าได้วางข้างหลังอะ ครับ เดี๋ยวไปตกใจตอนมันงับงับมือสะบัดดิ
พี่วินทำทำ
จับทั้งตัวครับจับทั้งตัวเลย
วินทำทำให้ตั้มอ่ะ
นะตกปลาใหม่นี่ เหมือนนมมา
มันจะงับไหมเนี่ย
ไม่
งับมือขาดเลย
ก่อน
เอา รอคนเปิดด้วยครับ
ไม่เปิดแล้ว
สาวยาวๆเลยครับ
วี
โอ้โห
สวยสวยสวย
ไซส์นี้กำลังเลย
คือยัง ไอ้สร้อยไอ้สร้อย
โอ้ยใหญ่หน่อย
เฮียยกหน่อยวานยกหน่อย ไปแล้ว ว่าอยู่มันดื้อ
ปลาแล้ว
ไอ้สร้อยนกเขาครับ แค่ครีมอยู่นี่
ไซส์มีเลย
แก้มมันอย่างคมเลยเนี่ย สะบัดทีนะโหเหมือนมีดสังคมอะครับเหมือนมีดปอกมะละกอเลยคุณครับ นะเรื่องมันแรง ของยายใหญ่กว่าผมอีกไอ้ตัวที่วิ่งขาดนั่นน่ะกดแรงๆน่าจะสไตล์เดียวกันนี่เลย <laughs> ได้
ไม่ต้อง
ได้มาเฉย <laughs> พาจับพาจับครับพาจับ
ไม่ต้องลองเลย
ปะทูลังปะทูลังพาจับ
ถ้า
หน้าพางหลังครับ มันจะง่ายฝ่า
ต้มยำนะ ต้มยำอร่อย
อืม
เนี่ยอยู่เนี่ยนะไม่ต้องหย่อนลงใต้น้ำไปเนี่ยลอยๆเนี่ย
อ่ามันขึ้นมาตามตามมาขึ้นผิวน้ำนี่ปลา สามโลสามโล หมดแล้วไม่น่าปล่อยเจ้าพ่อมันไปเลย นะอุ้ยใส่แดง ใส่แดงเอามาครับเดี๋ยวปล่อยเลย เอามามามาเดี๋ยวผมปล่อยไปล่อตัวใหญ่ หาเหยื่ออยู่ นี่ใส่แดงครับ เหยื่อที่เราต้องการ ไปให้ถ่าย เหมือนมาตกปลาหน่อยเนาะ <laughs> โอ้ยอยู่กับที่เรียบร้อยเลยปล่อยลอยเอาอ่าเห็นไหมอยู่ อืมเอาถอยมาเงี้ยถอยมาถอยเบ็ดเข้ามา โอเคหลุดแล้วอ้าวปลาก็หลุด
ปลาก็หลุด
เออ เสียดายแท้ เราแยกกันนะแบ่งแบ่งใส่ตะกร้าใครตะกร้ากันนะนะชั่วโมงหนึ่งเรานับตัวแข่งกันนะ <laughs> ใครจะขยันกว่านะ นี่เมื่อกี้ก็ใส่ขนาดนี้แล้วที่เฮียปล่อยไปอ่ะ
ใช่ครับตัวนี้เนี่ย
ปัก กี่ตัวรู้นะสองตัวเนาะ
ตัว
โดน โดนโอ้สองตัว เราก็โดน หนักลอกก็พอนะนานๆเอามาใช้ที
ไม่
โอ้กี่ตัวรู้เด้อ
โอ้สามสี่ตัวห้าตัว
โอ้
มาแล้วเนี่ยอยู่เนี่ยมาแล้ว
อือห้าตัว
โผล่มาได้อย่างเงี้ย
ฝูงฝูง ตะกร้าใครตะกร้ามันนะชั่วโมงหนึ่งนับตัวแข่งกัน
เราเสียเปรียบห้าตัว
แต่พอได้เยอะหน่อยเล่นแข่งเลยนะ เอ้าเกมมันจะได้สนุก โอ้ย
เก๋ไม่รอดแน่
ไอ้ไว้หนึ่งเนี่ยวัดอีกแล้วเนาะ
ต้นเลยบ้าง
แต่เราเราใส่เหยื่อเต็มพิกัดเลยอ่ะกลัวไม่ทันเขา
อันนี้เหยื่อ อันนี้เหยื่อ เขาเขาถูกเขาถูกเขาถูก
กลัว กลัวไม่ทันเหรอ
ไม่ทันเขา
เข้า
เอาสองเอาคนละสอง เอาทีละสองมันเร็วกว่าได้เตียบปลดทีละห้าตัวมันช้า
ปลานี้ทำไปกินกินอร่อยนะทอดอ่ะ
ใช่ครับทอดเนื้อมันฟูดีได้ยังนะ มันก็อยู่ที่ความชอบของคนแหละ แต่ส่วนมากก็ทอดอะมันอร่อย
เลี้ยงก็ต้องใส่เหยื่อ
<laughs> กลัวไม่ทัน
เดี๋ยวฝูงมาแล้ว
เดี๋ยวเลยฝูงอะไม่เป็นไรเรือเราซอยได้
เฮ้ยตามเว้ยฝูงปลาเข้าเว้ย
เข้าหนาๆก็หย่อนตะหมอเนี่ยรู้เรื่อง เฮ้ยโดนโดน เฮ้ยโดน โดน โดน ไอ้เงี้ยเขาไม่โยกเลยเว้ยหวดอย่างเดียวเลยเว้ย
นี่เป็นพวงเลยนะ
โอ้โห ห้าตัวโอ้เราสอง
แล้วเป็นพวงเลยเป็นพวงเนี่ย
อืม สวยงามสวยงาม พวกเรานอนไม่ตื่นเลยอ่ะ
เล่นมุกกันแล้วก็ไม่นอนกันด้วย
โอ้ยสี่ละห้าเอามั่งแล้วเว้ย โดนโดนโดน
เขาขึ้นมาทีสี่ห้าตัวขึ้นมาตัวเดียว
เดี๋ยว <laughs> รีบไงกลัวไม่ทันเขา
มันปวดช้า
เออเขาบอกว่ามันหลายตัวแล้วมันช้า นับหนึ่งอะนะ กลัวฟุกกลัวฟุก ตายหลอกไม่ดีพังคามือ กวนมาแย่ง เออโอ้ยเห็ดโคน อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตกน้ำ
โอ้ยไฟใหญ่ โอ้แต่วันนั้นมันสู้
ปล่อยมันเถอะยังไงมันมีตัวเดียว
เอาเอาของอร่อย
มันมันไม่เข้าพวก
เอาพวกอะเดี๋ยวก็พวก อร่อย
ไม่
ตกไปตกหน้าหาดได้อย่างนี้นะ
ลาก่อน เด้งหน่อยเด้งหน่อยอื้ออื้ออื้อ เด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้งหน่อยอื้อมาแล้วอะไร
เนี่ย
แสดง
ใส่
อุ้ยแสดงใหญ่ไหมไซส์ใหญ่ไหม อือ
จิ๊บ
อันนี้ก็มาตัวเดียวอีกแล้วไม่เข้าพวก
เหยื่อเหยื่อเหยื่อ
เป็นเหยื่อซะมึง
แหมย่างเนาะตำพริกป่นเนาะ
อ๋อ
แมงดาซะหน่อยเนาะไม่เออ
เนื้อมันเยอะนะ
ครับเนื้อมันเยอะ คนเขาที่ชอบเอาไปทำไอ้น้ำยาขนมจีนน่ะ
อืม
สารน้ำยา
เห็นเห็นเห็นไฟแดงเนี้ยโลโลหลายตังค์นะครับ
อืม ครับ ปลาสดๆอ่ะอร่อย
ทำไมอ่ะ
ปลาเก๋าเนี่ย
เออเดี๋ยวดูให้แค่นี้
เก๋าไม่เก๋าเก๋า
เออ
ผ่อนผ่อน
รีบ ก่อนก็หลุดหน่อย
อืมผ่อนผ่อนผ่อน
เออ
แล้วแล้วแล้ว
ผ่อนผ่อนผ่อนอย่า ไม่รู้เล็กหรือใหญ่ไม่รู้ผ่อนไว้ก่อน แล้วตัวใหญ่ปล่อยอีก
แต่เรา เอาใหญ่หน่อย
<laughs> เออเออสมน้ำสมเนื้อหน่อย
เออ
เออ
เอ๊ะ เหยื่ออ้วน
ไม่อร่อยอ่ะเนื้อมันเต้ย
เนี่ย เนี่ยน้าต้องทิ้งสมอง
อืม
ปลาปลาอยู่ช่วงเนี้ย
<laughs> สามโล <laughs> นี่อ่ะไอ้ยิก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 นี่แหละมั้งไซนี่แหละมั้งยิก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 
โอ้ปวดเลย
<laughs> เออกินแต่เหยื่อนะ <laughs> สลักคันเลยเหรอ
สละให้เลยครับนะ
อืม
ต้องดึงลงไปเองนะ
<laughs> เก๋าเก๋าเก๋าอีกแล้ว
เนี่ยไอ้ตัวเดิมนั่นแหละเนี่ย ใส่
อันนี้อันนี้ตามอีกเดี๋ยวนี้ตามอีก <laughs>
นี่กินอยู่กิน
ปกติกินคู่กัน อย่างแอ่นะครับตอนนี้ตามอีก
นี่ไฟแดง แดงไซน้อย
ขอมั่งเถอะถือนานแล้ว เหลืองไหม เหลือง เปี้ยเดี๋ยวเปี้ย
เอาว่องเลย
อยู่อยู่อยู่ เก็บปากเลยไม่ไม่ไม่มีแรงดิ้นนะเก็บปากมัน ไปต่อครับ เออให้ในวัดมั่งเออเดี๋ยวยืนหลับอีก
อ่าเออแค่นี้ก็
อืมโดน
นี้ปุ๊บ
เออตั้งอย่างนี้ดิ
นี้
เออย้อนปุ๊บกินปั๊บ เหลืองเหลืองนี่ละมั้งเข้าฝูงยังมั้ง โอ้สองตัวหนู ใส่อย่างนี้ดิ ต่อปอด
เก่าตอที่ที่ปล่อยแบบเนี้ย
ตัวเล็ก ไปไป <laughs> เพิ่งจะปล่อยไปตะกี้นี่
แกเขามึงหายแล้วเหรอ
เออได้อย่างนี้ดิ โอ้ยสองตัวสองตัว พันกันพันกัน
เก๋า แม่
เออไซส์นี้เนี่ย ชอบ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 ปลาเหลือง เข้าแล้ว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 อันนี้โดน
เข้ากอหินแล้วไอ้เก่าแน่เลย
ฮะ ดึงเข้าหินนะ ดึงเข้าตอแล้วนะ ไม่เป็นไอ้เก่าแล้วนะเขาเนี่ย ของปลาเหลือง มันสวนลงไปอีกมั้ง
สวนไป สวนลงไปเลยยังยังอยู่เนี่ยปลา
เออเข้าหิน เฮียขึ้นนะเขาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเวียนไปเอา เอาขึ้นก่อนเอาเส้นเดี๋ยวเวียนไปเอาปลาเฮียเขาก่อน อืม
ดูมัน ดูมัน
วันนี้อากาศดีครับวันนี้อากาศไม่ร้อนครับหมวกก็ไม่ใส่กันครับ
ไอ้กูไม่ได้มุดหินเนี่ยไอ้ตา
แต่
<laughs> เดี๋ยวเอาเอาเอาขึ้นก่อนเดี๋ยวได้ไหม ไอเหลืองไอเหลืองไอเหลือง สวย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  พอดีเลย ตกในเรือ โอ้ย คีบมันทิ่มเก็บ ตายเลยยึกยึกยึกส่วนเลยอืม เก๋าเก๋าเก๋า
กล่าว
เก๋าเก๋า ตัวได้ไม่ใหญ่หรอกตัวที่ขาดอะมักจะใหญ่ มันกินเข้าหินแล้วดึงออกไม่ทัน เรือมันไหลไปทางโน้นนะเบ็ดฝั่งโน้นมันถึงก่อน <laughs> เก๋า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  สวยไล่กันมาติดๆครับ
ใช้เหมือนเมื่อเช้าเลยนี่หว่า
อือหือ โอ้ยปลานิลตัวแรกเนี่ยปลาหมอคางดำมาตัวแรกเนี่ย นี่ปลาหมอคางดำเหมือนปลานิลนะครับไอโซไอหมูสี
หมูสีหมูสี
อ่า นี่แหละที่ชอบเรียกกันปลานิลปลานิลปลานิล
ถ้าเจอ ถ้าเจอถ้าเจอไอ้หมูสีตัวใหญ่แล้วเอาไม่อยู่หรอก
<laughs> กระจุย
กระจุยขาดไปเลยบอกให้เลย
แรงนะเวลาตัวใหญ่ก็แรงเอาก็เรื่องเหมือนกันนะ
ปลาแม่งอย่างคมเลย
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยล้วงปากนะครีมข้างหลังไปไหน
มันน้าไปแล้วไง
เหรอ ไปไหนเราไม่รู้ ไหมอ่ะ อยู่ค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆเดี๋ยวปากฉีกอีก อืมอ่าเขากินข้าว กินข้าวอิ่มปานินปานิน
โอเค
<laughs> โอ้แล้วก็ปั่นลูกหมุนเข้าไปในไกด์นุ่น <laughs> ไม่เป็นไรอภัยให้มือใหม่ <laughs> ลูกพี่ไม่ว่าหรอกพังลูกพี่ซื้อใหม่
ใส่
<laughs>
เลยเรือใส่
โอ้ยหลุดอยู่เปล่าอยู่ ปลาเหลืองเนี่ย มาไปแล้วนะโอ้ย ดูดิ
โดนกัดไปเลย
เออโดนกัด
อ้าว
ปลาว่าตะกั่วไปเลย
ไส้แตกเลย
ปลาเด้อในรอยซีครับ นี่
ไอ้จะได้ซีอยู่อยู่ใกล้ๆแล้ว
โอ้โหบังให้เรียบร้อยเลยปลายังไม่ตายเลย เอาอันนั้นให้ผมหน่อย เบ็ดเบ็ดเบ็ด
อินซีอยู่อยู่เนี่ยน้ำลึกแล้วเนี่ย
เออโอ้มันโฉบกลางน้ำนะเข้าเข้าเอาเข้าคู่
เอา
นะอย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงเดี๋ยวเดินหน้าเรือตาม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินตามให้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน นะ ปล่อยลอยเอ็นซีครับมันมาแย่งท้องเรือ อ่าเดี๋ยวลองลอยดูเผื่อมัน เห็นเผื่อมันเข้ามาชาร์จ มันกินชอบกินแย่งเรานะครับแสดงว่ามีตัว ลองปล่อยดูครับ เผื่อมาแย่งเนาะ โอเคครับ
รอคนเปิดด้วยครับ สายยาวๆเลยครับ
วี สวยสวยสวย คันหวานคันหวานใส่สวยอะ เดี๋ยวบอกกูไม่ให้มึงวิ่งแล้ว หวดอย่างเดียว
วิ่งอยู่เล่นหน่อย ปล่อยปล่อยปล่อยสักหน่อยปุ๊บเจอของใหญ่
เจอมาเขาเขารู้เรียบร้อย นี่ไม่เกินความพยายามเราหรอก สมอลงแล้วนะครับอืม อ่า ลอยปลาสายดูลอยสมอลง เก่าไหม เก๋าเก๋าเก๋า ตื่นได้เร็วอยู่หรอกปลาเก๋า มันมันเอาได้เฉพาะน้ำเบาน้ำหยุดแค่นั้นเองแถวเนี้ย ถ้าน้ำเชี่ยวเข้ามาไม่เหลือมีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือตะกั่วมด โอ้เอาเรื่องเอาเรื่องไม้เนี่ย โอ้โหมีห้อยลูกมันมาด้วย เฮ้ยมือใหม่อุ้ยมือใหม่อุ้ยยกยก ยกเออป๋านานายก ไม่ไม่เด้งมั่งเลยครับเด้งมั่งเออเด้งมั่งเด้งเด้งเด้งแล้วก็ปั่นเด้งลงแล้วก็ปั่นตอนเอาขึ้นไม่ต้องปั่นนู่นสามตัวนู่น สองตัวเก๋าสองตัว จับได้จับได้ไอตัวเล็กข้างบนก็ปล่อยครับ ตัวไหนกินได้แล้วค่อยกินกินไม่ได้ก็ปล่อย อาทิตย์หน้าก็โตสองกิโลแล้วน่ะ เขาไว้หน่อยเอาเด้งเด้งเด้งเอวสายเอวหน่อยโอ้ยลอย
อันนี้อะไรครับ
ไอไอตัวนี้ใช้ผ้าจับครับมันมันชอบมันชอบหักนี่
อันนี้คืออะไรครับ
ปลาเหมือนกันนี่แหละแต่ทีนี้ว่าเวลาเราเราจับใช่ไหมนี่มันเป็นอะไรที่คีบที่มันอ่อน อ่าสัญชาตญาณพอมันทิ่มมือปุ๊บมันจะหักฝังคาเรา ฝังเหล็กในใส่มือเราอ่ะ อืมแล้วหาไม่เห็นนะปลายแค่นี้เดียวเออมันจะเก็บเก็บคันๆอ่ะ ครับ มันมัน ปลาเนี่ยมันชอบเป็นแบบนี้ ระวังเอา ทางที่ดีใช้ผ้าจับดีที่สุดแล้วครับ <laughs> โอ้ยโอ้ยอารมณ์ดีได้ปลา <laughs> เอาลองจับเหมือนที่ผม อันนี้ดูดิจับปากล่างครับจิกเข้าไปข้างในทีเดียวเลยครับนั่นแหละจับจับให้เต็มมือเลยอย่าโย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 เดี๋ยวมันจะสะบัด ครับมันมันง่ายปลาเก๋าถ้าจับเข้าล็อกมันมันจะไม่ดิ้นเลยหมดแรง แจ๋วแจ๋ว งับมือดิ
ประกัดประกัด ประกัด
<laughs> งับมือเฉยเลย
ประกัดประกัด
โอ้ยเข้าหมายนี่ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลย
อย่างนี้ปล่อยนะครับ
ฮะปล่อยปล่อยตัวเล็กปล่อยครับ ไม่ได้ใช้ปล่อยอย่างเดียว
เล็ก
กินเอาไว้กินมันหน้า ปลาบ่อเราเลี้ยงไว้แหมเอาเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
<laughs> บ่อบ่อยังใหญ่เลยอ่ะทะเลอ่ะ <laughs> น้ำไม่
ปลาของเราปลาของเราเราเลี้ยงไว้
<laughs> น้ำไม่เคยหมด อาจจะมีแห้งมั่งเยอะมั่งแห้งมั่ง
อย่างนี้ไม่มีตาเกี่ยวไหมครับ
เอาทั้งตัวเลยเหมือนไส้เดือนเลย เบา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  <laughs> หัวหน้าดูเลย ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย ไหนก็ไม่รู้ โอ้ยนั่นน่ะใจเย็นๆใจเย็นๆอันนี้ระเบิดมัดเองหรือเปล่าซาบิกิ
ใช่ใช่เบ็ดน้ำมัดนั่น
เอาที่มัดไว้สองตานั่นใช่ปะเออยังพอครับเราอย่าไปชะล่าใจมัน เอาเห็นหน้าเห็นตาก่อนเผื่อเป็นไอ้กุศลาด สู้ด้วยใช่ปะ
น่าเป็น
ไอ้กุศลาดปะอุ้ยนั่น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 ใจเย็นๆใจเย็นตึงไว้ตึงไว้สู้ไว้ อุ้ยขาโบเลย อุ้ยไอ้เหลืองไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ายกอย่ายก
อุ้ยใหญ่ว่ะ วินแม่งสุดว่ะ
อายอนเย้
โอ้โห
โอ้ว่าแล้ววิ่งเหลือเกินโอ้ย
ไอ้ขอดูไซส์หน่อยครับ
ตัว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 
ขอดูไซส์หน่อยครับ ไหนเข้าหากล้องดูไซส์หน่อยครับ
โอ้โหเดี๋ยว
นี่ทางนี้ยิน
นี่นี่กล้องอยู่ฝั่งนู้นนู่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 นเอากล้องตัวนู้นนู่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 น
โอเค
โอ้โห
นี่เขาเรียกปลาอะไรเนี่ย
ข้างแถวครับ
เอาเมื่อกี้วิดีโออันนี้ถ่ายรูป
ข้างแถวข้างแถวเอาในนนเขาถ่ายวิดีโอหันไปทางนู้น
เอาเนี่ยมาทางนี้เมื่อกี้เมื่อกี้วิดีโอนี้ถ่ายรูป
เออความสุขของนักตกปลา
หนึ่งสอง แชะหนึ่งสองแชะโอเค
ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเลย ยิ่งเย็นยิ่งมัน <laughs> หมวกก็ไม่ใส่โอ้แดดทั้งวัน มันอากาศดีวันนี้อากาศดี เหงื่อเป็นเม็ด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 เลยผมเห็นอะ <laughs> เหงื่อหรือยางตายก็ไม่รู้ อืม ชีวิต ชีวิตนักตกปลาก็แบบนี้แหละ
ใจมันรัก
ปลากินแล้วไม่สนใจเรื่องนั้นแหละใช่ไหม หวดอย่างเดียว อืม
ใจมันรัก
นี่ใจมันรักนะ <laughs> อ้าวว่าไงครับมือใหม่
กำลังดีกำลังดีครับ
เขาชาร์จแบตแล้วสบายแล้วเต็มที่เลยนะ
ครับ
โอ้ สุดยอด
นอนตายไปสองชั่วโมง
<laughs> นะครับได้เวลากลับบ้านกันแล้วครับ สนุกสนานครับ นะกับบรรยากาศตกปลาเล็ก ปลากับข้าวนะครับสนุกสนานกันมากันสามท่านนะครับแต่ความสนุกพูดถึงไม่ต้องพูดถึงครับสนุกสนานกันทั่วหน้านะครับเดี๋ยวก็ไปดูผลงานกันนะครับ
ว่าไง
สัมภาระครับกลับบ้านนะครับ เขาฝั่งกัน นี่ครับผลงานเป็นปลารวมๆปลาเก๋าพอได้ต้ม สร้อยนกเขา ข้างแถวนู่น อืม มายังไงไม่รู้ ถึงข้าวตายเก๋าครับ ตัวไม่ใหญ่แต่ก็พอกินได้ครับ แม่เสียดายอินทรี บังให้อย่างเรียกว่ามันมันงับแค่ครึ่งปากมันเนาะ
อืม
โอ้แน่นอนจริงๆแม่พอปล่อยแล้วแม่งไม่เอาฝากไว้ก่อนโอลาน ลำเลียงของครับ เหลือในถังนั่นอีก